วัฒนธรรมล้านนาตะวันออกและกลุ่มประเทศหรือหอประชุมกอเปา วิริยาสารพันธ์นะคะ รับหน้าที่พิธีกรในการประชุมในวันนี้ค่ะ การการประชุมในวันนี้นะคะเป็น
กรมชลประทาน ขอขอบพระคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดประชุมปฐมนิเทศโครงการในวันนี้ โอกาสนี้กับผมใคร่ขอนำเรียนความเป็นมาวัตถุประสงค์ของการศึกษาให้ทราบดังนี้ ในการศึกษาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ จัดทำแผนบริหารจัดการน้ำในเขตจังหวัดแพร่ การประเมินความเหมาะสมของการปรับปรุงโครงการ ชลประทานขนาดกลาง การศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสังคม พร้อมกับการกำหนดมาตรการป้องกันและติดตาม ผลกระทบรวมทั้งการพัฒนาระบบชลประทานอัจฉริยะ และการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยระบบนิเวศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ของโครงการชลประทานในจังหวัดแพร่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน เปิดการประชุมปฐมนิเทศโครงการขอเรียนเชิญครับ
รู้กว้างรู้ลึกและจะจำแม่น เอาเอาใหม่ออฟ
ควร กระผมขอเรียนเชิญท่าน ประธาน เปิดงาน
สามคน อ๋อโอเคนะครับอ่ะนะครับน้องออฟเรียนเชิญจะได้ท่านชลประทานจังหวัดกล่าวเนี่ยท่านฟังท่านอาจจะงงคือมันเป็นลำดับความเป็นภาษาด้วยบริษัทที่ปรึกษาท่านนำโดยท่านอาจารย์สนิทเนี่ย ความก็คือจังหวัดกลางขนาดใหญ่โครงการในพระราชดำริทั้งสิ้นเนี่ยรวมรวมสี่สิบเก้าจุด ไป ขั้นตอนของวิธีการเก็บน้ำใช้น้ำมันก็เริ่มดีและมีปัญหา มาดูคิดหากระบวนการวิธีการที่จะปรับปรุงไอ้เจ้าเก็บน้ำจ่ายน้ำมีปัญหาให้เกิดประสิทธิภาพไม่ให้มันเป็นปัญหา คือเราไม่สามารถจะสร้างอ่างใหม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นในวงเงินไม่มากแต่ถ้าเราสามารถแก้ปัญหา สี่สิบเก้า จุดนี้ให้มันมีการจัดการที่ดีน้ำออกน้ำเก็บทุกอย่างสมบูรณ์มันก็จะเกิดประโยชน์นั่นแหละคือวันนี้ ในอนาคตครับบริษัทที่ปรึกษาจะเสนอโครงงานเนี่ยให้กับกรมชลประทานทำจุดๆๆยังไม่รู้ ต้องรอศึกษาก่อนใช้ระยะเวลาศึกษากลมๆ สี่ร้อยห้าสิบ วัน ปีนิดๆ ปีสองเดือน ปีสามร้อยหกสิบ ปีกับสามเดือน กลมๆ ใช้เวลานิดๆ ในขั้นตอนของการมาศึกษา แล้วก็แยกหาปัญหาหาแนวทางแก้ไข เสนอกรมชลประทาน กรมชลประทานตั้งเงินงบประมาณ อาจจะเป็นปี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ยังไม่รู้ แต่กระบวนการในการศึกษานี่แหละ จะเป็นต้นกำเนิดของกระบวนการแก้ไขปัญหาในอนาคต จบครับ หลักสูตรนี้มีแค่นี้เอง สูงสุด คราวนี้ขั้นตอนของการทำงานในการอาจารย์สนิทเนี่ย ก็ต้องหวังพึ่งพวกเราคนที่รู้ภูมิประเทศการเพาะปลูกน้ำเป็นแบบนี้นะขุนน้ำตะกอนเป็นอย่างนี้นะซอสแบบนี้ การให้ข้อมูลนี่แหละครับคือสิ่งที่อาจารย์ต้องการ อาจารย์ก็มีวิชาการวัดด้วยเครื่องมือด้วยอุปกรณ์ทุกอย่าง แต่ไม่รู้เรื่องราวของชีวิตประจำวัน ดูด้วยตารู้ครับต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่ในความเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้บางครั้งระบบประปาของโรงพยาบาลก็เลยจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เนี่ยครับบรรยากาศความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกๆหน่วย วัดครับ วัดพระบาทมี
เปิดโครงการนะครับในพื้นที่นะครับ วัตถุประสงค์ในการประชุมปฐมนิเทศเนี่ยนะครับปัญหาแล้วก็ความต้องการข้อคิดเห็นต่างๆจากท่านนะครับ จะมีการจัดทำ แผนหลักในการปรับปรุงโครงการนะครับนะครับ เนื่องจากโครงการขนาดเล็กแล้วก็โครงการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเนี่ยมีการถ่ายโอนให้ท้องถิ่นไปบริหารจัดการแล้วนะครับ
นะครับจากอ่างให้มานะครับ ซึ่งวันนี้ก็เข้ามาในร่วมในเรื่องของการสัมมนาเรื่องการ รับสภาพปัญหาต่างๆที่ในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาต พูดภาษากลางไปก่อน
นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสที่จะมาร่วมในสัมมนาในวันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นผมก็อยากจะ นำเสนอเกี่ยวเรื่องของปัญหาปัจจุบันนะฮะที่ผ่านมาแล้วก็อดีตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ อย่างกรมชลประทานเนี่ยผมอยากจะสอบถามว่า เกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงนะฮะเอาง่ายๆว่าปัญหาทุกวันนี้เกี่ยวกับถ้าเราน้ำน้ำเยอะน้ำมากในปีน้ำฝนนี่นะฮะ มันจะจะเกิดน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำที่จะให้ทางภาคเกษตรกรนะฮะเกษตรกรรมที่จะใช้อยู่ ทีนี้เรามีผมว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้ กรมชลประทานก็ก็จะเป็นเครือข่ายเดียวกับที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับบริหารน้ำนะฮะอันเดียวกันนะครับคือพัฒนาอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น อ่างเก็บน้ำห้วยขมิ้นเนี้ยนะครับอันนี้เป็น ปลีกย่อยคือเป็นอ่างย่อยอ่างหนึ่งนะแต่ทีนี้มันจะติดกับที่เวลาจะน้ำหลากน้ำไหลเยอะเนี่ยมันต้องส่งไปทางทางคลองชลประทาน จะสังเกตว่าถ้าหน้าแล้งเนี่ยเริ่มหน้าแล้งเนี่ย กรมชลประทานเนี่ย คลองส่งน้ำจะ น้ำจะไม่มีเลยมีก็มีแค่นิดเดียวนะฮะแล้วก็ภาคเกษตรกร ทั้งสายเลยนะตั้งแต่ กรมชลประทานสาย ห้วยขมิ้นไปถึงเด่นชัยเลย ครับอันนี้ เราเราน่าจะมีแนวทางแก้ไขไงบ้างเมื่อกี้ทางท่านอาจารย์คุยว่า ต่อไปเนี่ยกรมชลประทานจะพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของ smart เกี่ยวกับเรื่องของโครงการ เหมือนกับถ้าเป็นภาคเกษตรกรรมก็จะเป็น smart farming ใช่ไหมครับ อย่างนี้ดีครับผมว่ามาพัฒนามันจะได้รู้ เราไม่ต้องออกเกี่ยวกับเรื่องการสำรวจอาจจะเป็นลักษณะออกแนวของมีโดรนสำรวจอะไรเงี้ยมันจะมันจะชัดเจนกว่านะครับเราก็น่าจะมาพัฒนาตรงนี้แล้วเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบดิจิทัลอะไรเงี้ยนะฮะมันจะจะสะดวกและก็แม่นยำกว่านะครับเนี่ยปัญหาต่างๆนี่คือปัญหาแรก ปัญหาจะเกิดอย่างนี้ตลอดเป็นประจำนะฮะ ก็ปีแล้วปีแล้วเป็นอย่างนี้นะครับสังเกตดูอย่างคลองชลประทานก็เป็นคลองจริงๆเลยนะน้ำนี่น้อยมากไม่มีน้ำบางทีไม่มีใช้ เกษตรกรที่ใช้น้ำทุกวันนี้ก็แย่งกันใช้น้ำต้องกักน้ำไว้เพื่อจะใช้ประโยชน์ของตัวเองอะไรเงี้ยก็เกิดเกิดปัญหา เนี่ยการพัฒนาที่มาแสดงความเห็นในวันนี้หรือว่าการศึกษาแนวทางตัวนี้ผมจะให้ให้ศึกษาแล้วก็เน้นจุดเลยอย่างกรณีตอนนี้มี สี่สิบเก้า จุดเนี่ย สี่สิบเก้า โครงการเนี่ย นะครับก็เห็นบอกว่า สี่สิบเก้า โครงการแล้วก็จะมาคัดสรรเหลือแปดโครงการใช่ไหมก็อยากเจาะประเด็นที่มันจุดที่สำคัญสำคัญแต่ทุกจุดก็สำคัญหมดนะครับ
ไม่ไม่
แต่ยังไม่เพียงพอที่สำหรับหน้าที่ฤดูหน้าหน้าน้ำน้ำเยอะๆอย่างนี้นะไหลหลากนะฮะ
ไม่ ซีอาร์เนี่ยเดี๋ยวเขาต้องมาทำอยู่แล้วตอนนี้ศึกษาอยู่
ก็จะเกิดปัญหาอุทกภัยอย่างที่ปีที่ผ่านมาก็เป็นลักษณะนี้แล้วการบริหารจัดการน้ำเนี่ย
อันนี้อยู่ในโครงการที่สี่สิบเก้านี่อยู่แล้ว ครับที่เขาต้องไปดูลงพื้นที่
เอ่อ มันจะไม่ค่อนข้างจะไม่ค่อยแม่นยำนะฮะ ไม่ค่อยแม่นยำนะระบบของน้ำเนี่ยเราอยากจะ
เดี๋ยวไปต้องไปดูระบบนี้
ให้ทางหน่วยงานราชการหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ไปดูตรงนี้แล้วก็
เกี่ยวกับเรื่องการ
ไปดูทั้งระบบเลย
วิเคราะห์หรือว่า
เก็บน้ำ อ่างแล้วก็
เกี่ยวกับเรื่องของ
ส่ง
ระบบน้ำนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องลงพื้นที่ไปในหมู่บ้าน
เกี่ยวกับเรื่องน้ำหน้าน้ำอ่ะหน้าหน้าฝนเนี่ยแหละฮะเกี่ยวกับเรื่องอุทกภัยเนี่ยให้ชัดเจนแล้วก็ใช้
ไปดู
เครื่องไม้เครื่องมือที่ระบบ
อันนี้เขาไปอยู่แล้ว
ตอนนี้มันพัฒนาไปแล้วอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดว่าเป็นเกี่ยวเรื่อง
อ่าอ่า
smart เนาะมันจะอัจฉริยะนะฮะมันก็จะน่าจะโอเคกว่ามันจะแม่นยำนะครับ
แย่ มัน
ก็
เขาว่า
ก็น่าจะขอฝากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ว่าทางกรมชลประทานกรมชลประทานเนี่ยจะมีแนวทางเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเนี่ยปัญหาน้ำแล้งว่าหน้าหน้าแล้งก็แล้งเลย หน้าน้ำก็ น้ำท่วมนะฮะเอาเอา ให้เป็นแนวทางที่แก้ไขและเสนอแนะผมว่าอยากจะให้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นลักษณะเป็นดิจิตอลแล้วก็ ระบบ เอ ไอ มาใช้นะฮะมันจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะขอบคุณมากครับ
ที่ว่ากรรมการคณะกรรมการผู้ต้องการของ ทุกๆคนครับ ครับผมนายมนูญแม่พบครับ อยู่ที่ไอ อำเภอเด่นชัยครับ เป็นที่ดูแลการน้ำอ่างแม่แย่ครับ ครับปีที่แล้วสองสองปีที่แล้วมาครับน้ำมีการลุกล้นมาครับที่ว่าน้ำอ่างนะครับ ล้นล้นขันมาเลยครับเพราะว่าตอนนี้น้ำอ่างมันมันเขินตื้นนะครับ เขินตื้นแล้วทีนี้ก็มันเกษตรกรมันเยอะเกินไปครับเวลาฝนตกมาประมาณสัก สามสี่ห้าใหญ่ๆเนี่ยสักสามสี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะล้นทันทีแล้วครับพระเขาก็ระบายตัวน้ำบตันนะครับตัวที่ว่าระบายต่อนะครับออกบตันครับ ปีแล้วก็ล้นครับ ปีแล้วก็พอดีเขาระวังตันมันก็บตันล้นทีนะครับ แต่ว่าผมก็ทราบข่าวมาว่าทางโครงการชลประทานเปิ้นก็จะลอกขุดลอกคลองตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ก็เปิ้นยังบ่ ได้ดำเนินการเตี่ยนะครับเพราะมันเขินตื้นมากๆเลยครับ ทางอ่างไม่แย่ครับ ดินดินใช้ครับ แล้วก็ ผมว่าการที่ว่าอ่างตัวนี้มันเก็บน้ำน้อยๆครับ มันก็เจ็ดลูกไอ้เจ็ดแสนลูกบาศก์เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับถ้ามันตกมาประมาณประมาณสักสองสามชั่วโมงเนี่ย มันจะล้นทันทีแล้วครับเพราะว่าน้ำตัวนี้มันเก็บอ่างไอ้เก็บน้ำน้อยๆครับ ครับกับผมก็อยากให้ว่าทางโครงการทางอาจารย์ทางชลประทานเนี่ยครับช่วยกันแนะนำ ตัวนี้ครับหรือว่าจะล็อกของหรือว่า จะเอาดินออกนะครับแต่ผมขอ ขอความช่วยเหลือกันนะครับครับขอบคุณครับ
จากอ่างแม่ขมีนะครับขอบคุณมากนะครับที่เขาเอ่อ บอกว่าท่านนายอำเภอท่านผู้ว่านะครับท่านได้ไปดูในจุดนี้แล้วและเขาขอมาเจนพ่อแม่เพื่อนนะครับ ขออ่างห้วยบาทเออขออ่างแม่ขมีนะครับจนเป็นผลสำเร็จ ในตอนนี้ก็คงจะ ประมาณปีเอ่อ ปีหกเก้าหรือเจ็ดศูนย์เนี่ยครับคงจะเปิดได้เนาะครับเอ่อก็ขอบคุณท่านผู้ในการเป็นอย่างมากครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณสมบูรณ์นะคะ
ที่กำลังก่อสร้างอีกก็คือแม่แคม กับแม่คำมี นะครับ ในแปดโครงการเนี่ย